สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ นะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆได้ใจความ ข่าวดีข่าวด่วนข่าวดัง เฮกันทั้งประเทศอีกแล้วนะคะ เมื่อจินตลาบอกว่าจินตราภูลาภนะคะ บอกว่าจะยกวงดนตรีของคุณจินตราพูลลาภไปโชว์ที่กกอก ในวันที่ เก้า ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ เผื่อว่าแฟนคลับคุณจินตลา แฟนคลับลุงพล และนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะไปเที่ยวที่กกอกมุกดาหารนะคะ จะได้เตรียมตัวกัน ตอนนี้กระแสกกอกดังมากนะคะ เตรียมตัวกันนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวป้านิดก็จะกลับไปเที่ยวกกอกบ้างและ อากาศก็ดี อาหารก็เยอะแยะ เสื้อผ้าก็มากมาย โอ้โห น่าสนุกดีจัง รอค่ะป้านิดรอไอ้วัคซีนโควิดอยู่นะคะ ถ้างั้นป้านิดก็คงจะกลับแล้วแหละปีนี้ เพราะปกติป้านิดก็จะกลับไทยทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้เว้นช่วงไปกลางปีหน้านั่นแหละ โอ้ย เสียดายเนาะ แต่ว่าถ้าป้านิดกลับช่วงนั้นป้านิดก็จะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คบ้านลุงพล ตรงนั้นคงสวยแน่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะ อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวไปชมวงดนตรีของคุณจินตราพูลลาภวันที่ เก้า ธันวาคม ที่บ้านกกอกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ รอ confirm อีกหน่อยนะคะว่าวันที่ เก้า จริงหรือเปล่า แต่เท่าที่ป้าแตนบอกก็คือวันที่ เก้า นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ